ก็เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าจากความประมาทก็ได้เลยนะครับผมเจ้า GoPro ผมนะฮะใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อแล้วก็ด้วยความเร็วประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนขี่มอเตอร์ไซค์ฮะมันก็ร่วงลงไปแล้วก็เป็นแบบนี้ขึ้นมาครับคุณผู้ชมฮะเรากำลังจะมาเช็คความเสียหายกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดมาแล้วให้คุณผู้ชมเห็นไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับให้คุณผู้ชมนะฮะจุดประสงค์ของการทำคลิปวิดีโอนี้นะครับให้คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะอันดับแรกครับความแข็งแรงของ gopro 8 ครับที่เขามีโครงสร้างแบบใหม่ที่เป็นอลูมิเนียมฮะเดิมทีนะครับเขาก็จะเป็นยางๆไปทั้งตัวนะครับแต่เจ้าตัวนี้ฮะเป็นอลูมิเนียมครับแต่ด้วยความเป็นอลูมิเนียมของเขาตรงนี้นะฮะมันก็ทำให้เจ้าตัวนี้บุบไปเลยฮะคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะว่ามุมเนี้ยมันตกลงไปแล้วมันบุบไปเลยครับผมไม่แน่ใจว่าความสามารถในการกันน้ำของเขาเนี่ยจะยังโอเคอยู่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เสียหายอะไรครับผมคุณผู้ชมปกติเวลาไปไหนมาไหนก็ถ้าต้องการโดนน้ำหรือว่า จะลงน้ำนะฮะก็ให้ใช้ housing ตัวนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับผม เรามาดูความเสียหายที่เกิดขึ้นครับอันดับแรกนะบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าที่เห็นอยู่ด้านนอกนี้นะครับผมติดฟิล์มไว้นะฮะเป็นฟิล์มกระจกที่ใช้สำหรับ GoPro โดยเฉพาะนะครับ จุดมุมกระแทกตกอยู่ตรงนี้ฮะเดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูครับว่ามันโอเคอยู่ไหมสำหรับตรงนี้ครับผมผมจะลองแกะนะฮะให้คุณผู้ชมได้เห็นไปพร้อมๆกับผมเดี๋ยวหาจุดปลอดภัยที่สุดครับผมจุดนี้ไม่แตกเนาะดูนะครับรอยแตกที่เกิดขึ้นฮะคุณผู้ชมครับผมตรงนี้ฮะ ผมจะลองแกะดูนะครับ นี่เป็นการแกะไปพร้อมๆกันสดๆกับผมเลยนะครับเราจะได้ดูว่าภายในมันเกิดความเสียหายอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่าครับผมเราจะดูว่าไอ้เจ้าฟิล์มราคาไม่ถึง100 บาทเนี่ยนะฮะมันช่วยปกป้องกระจกจอ GoPro ผมได้มากน้อยแค่ไหนครับผมนี่ฮะเราแกะออกมาเรียบร้อยแล้วครับนี่คือฟิล์มในส่วนที่เราเห็นว่ามันแตกนะฮะแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันฮะโชคดีที่ผมไม่ได้ใส่เจ้า mod ทั้งหลายแหล่พวกนี้ไปด้วยนะครับเพราะถ้าใส่ไปเนี่ยเข้าใจว่าความเสียหายน่าจะหนักกว่านี้แล้วครับผมเรามาดูนะฮะในส่วนของจอครับผมไม่พบว่าเกิดความเสียหายหรือรอยแตกขึ้นในส่วนของจอที่ติดตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะลองมาเปิดดูการทำงานนะฮะแต่ที่เราเห็นชัดๆนะครับคือเจ้ามุมตรงนี้ฮะที่เห็นความเสียหายแบบชัดเจนมากครับคุณผู้ชมครับมุมนี้นะฮะแบบ นะ ก็น่าเสียดายนะครับ 14,500 บาทฮะลองมาเปิดดูครับผมว่าใช้งานได้อยู่ไหมปรากฏว่าเปิดติดนะคุณผู้ชมครับผมเปิดติดละเดี๋ยวเราลองมาถ่ายดูฮะถ่ายติดไหมถ่ายปั๊บอ้าวทำงานได้ไหมจ๊ะทำงานได้ไหมจ๊ะโอเคทำงานได้ฮะคุณผู้ชมครับผมโอเคฮะพอสรุปว่าเจ้าฟิล์มราคา ไม่ถึง100 บาทนะครับมีในเซ็ตนะฮะเขาก็จะมีแผ่นฟิล์มด้านหลังนะฮะมีในส่วนของที่จอแล้วก็ในส่วนของ display ที่แสดงผลตรงนี้ด้วยนะครับในราคา100 กว่าบาทฮะผมเข้าใจว่ามุมที่เสียหายมากที่สุดสำหรับโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดที่มีจอนะฮะนั่นก็คือในเวลาตกกระแทกในส่วนของมุมฮะคุณผู้ชมฮะมุมตรงนี้แหละฮะที่เป็นส่วนทำให้ จอแตกมากที่สุดนะครับเวลาตกนะฮะแม้ว่าเจ้าตัวฟิล์มเนี่ยเขาจะมีส่วนในการกันได้อยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ใช่ 100% นะครับแต่ถามว่าหามาติดไว้ดีกว่าไหมติดไว้ดีกว่าแน่นอนครับคุณผู้ชมครับผมนี่ถ้าผมใส่ mod ใส่อะไรพวกนี้ไปด้วยเนี่ยจะเสียหายหนักกว่านี้มากครับและอีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะได้อะไรที่มันปลอดภัยกว่านี้ safe กว่านี้ฮะผมแนะนำนี่เลยฮะเคสซิลิโคนครับคุณผู้ชมฮะผมซื้อมา 5 อันฮะคุณผู้ชมครับเจ้าตัวนี้ฮะโดยปกติผมจะใส่ไว้ตลอดครับแต่ตั้งแต่ได้เจ้าตัวพวก media mod พวกนี้มาเนี่ยผมก็มาใส่ไอ้เจ้าพวกนี้แทนก็เลยทำให้ตัวนี้ใส่ไม่ได้ซึ่งหากว่าวันนี้ฮะผมใส่เจ้าตัวนี้ไว้ครับผมตัวซิลิโคนเคสตัวนี้ฮะความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่น่าจะรุนแรงขนาดนี้ครับกระแทกไปเนี่ยอย่างนุ่มมากๆเลยฮะผมซื้อมาทั้งหมดอยู่ 5 ตัวครับตอนนี้ก็เหลือที่ไม่ได้ใช้อยู่ 4 ตัวใครอยากได้ก็ทักเข้ามานะครับผมเดี๋ยวส่งให้ถึงที่เลยฮะราคาเพียงแค่150 บาทเองครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้าซิลิโคนเคสตัวนี้ฮะดูสิครับถ้าผมใส่แต่แรกนะมันก็ไม่เสียหายขนาดนี้ฮะผมก็รู้สึกว่านะแย่จังเลยเราด้วยความประมาทล้วนๆครับคุณผู้ชมครับผมและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ